แน่นอนครับต้องเป็นข่าวนี้ Talk of the Town ครับเรื่องราวของพี่หนุ่มกะลานะครับโอ้โหตอนนี้บานปลายไปหมดครับพี่ตุ๊กกี้เรื่องราวมันอะไรยังไงครับตอนนี้
คือจะบอกว่าเรื่องนี้เราเล่ามาเดือนกับอีก 3 วันกับการเปิดโปงเรื่องราวนี่แหละนักร้องซอฟต์ร็อกมีเมียน้อยพาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวงปรากฏว่าออกมาไลฟ์ยอมรับด้วยตัวเองนั่นคือคุณหนุ่มกะลาแล้วก็สำคัญกว่านั้นคือความผิดพลาดครั้งนี้รับไว้แต่ผู้เดียวรวมถึงออกมาไลฟ์ครั้งนี้ก็มีเรื่องราวต่อเนื่องตรงที่ว่าคุณจูนผู้เป็นภรรยาเขานิ่งมานานแล้วล่าสุดไม่นิ่งเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้น10
ครับ
ล้านไม่ได้ฟ้องร้องพี่หนุ่มนะฟ้องร้องบุคคลที่3หรือเมียน้อยที่เขาว่าเรามีโอกาสเจอทนายไปฟังทนายคนนี้เขาพูดได้ดีทนายชัยพัฒน์เขาจะเล่าเรื่องนี้ด้วยตัวเขาเองเรามีคลิปเสียงสัมภาษณ์จากทนายชัยพัฒน์เชิญครับ
เชิญครับ
ความผิดทั้งหมดนะครับ
พี่จูนเนี่ยเข้ามาปรึกษาเมื่อวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
คือแกอยากจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย อยากเรียกค่าเสียหายที่แกได้รับอย่างเงี้ยครับ
10 ล้านวัดจากตัวเลขอะไรยังไงบ้าง
ได้พูดคุยกันว่าตัวเลขตัวไหนที่เป็นตัวเลขที่เหมาะสมที่เราจะตั้งเป็นฐานในการเรียกร้อง
อืม
ซึ่งก็ดูทางฐานะทางสังคม
ค่ะ
การอยู่กินการครอบครัว ความสมบูรณ์ของครอบครัว
อืม
ชื่อเสียงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดูพฤติกรรมของ
อืม
คู่กรณีด้วยอย่างเงี้ยครับค่อนข้างที่จะทราบมาเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร
ค่ะ อืม
นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะพยานหลักฐานน่าจะยังไม่แน่ชัด ก็เห็นว่ามีการพูดคุยกันนะครับ
อืม
พูดคุยกันถึงขั้นว่าอาจจะ หย่ากันนะครับ อันนี้มีการพูดจริง
อืม
แต่ว่ายังคุยในเรื่องบางเรื่องยังไม่ตกลงกันไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของลูกอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเข้ามาละเมิดมาคบหากันออกหน้าออกตาดูแล้วเกินคำว่าเพื่อน
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ ก็เก็บรวบรวมครับ ตอนนี้ก็เก็บรวบรวมก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ค่อนข้างที่จะ เกินไปนิดนึงอยู่พอสมควร ส่วนจะฟังได้ว่าชนะไหมไม่ชนะอย่างเงี้ยก็ต้องว่ากันที่ศาลนะครับ
อืม
ให้ศาลชี้
ถูกต้องตามที่ทนายบอกจะชนะหรือไม่ชนะเรียกร้องสิ่งไหนอยากได้สิ่งไหนและได้หรือไม่ว่ากันที่ชั้นศาลค่ะในเรื่องราวนี้นะพอมีการบอกว่าจะฟ้องร้อง10
ครับ
ล้านนู่นนี่นั่นปรากฏว่าบุคคลที่3ที่หลายๆคนรู้เลยแหละว่าเขาคือใครเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์แบบชิ้นชั้นหนึ่งขั้นหนึ่งท่านหนึ่งที่ออกตัวในเรื่องราว TikTok คนขุดคนคุยเยอะแยะมากมายทางบันเทิงเวิร์คพอยท์ติดต่อไปเขารับสายนะพี่อุ่นแต่ไม่สะดวกพูดไม่สะดวกให้ความเห็นใดๆยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆ